ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร L-carnitine นะครับช่วยในการลดน้ำหนักหรือเปล่า ในการศึกษาวิจัยที่เป็นแบบ Systematic Review และ Meta Analysis ในปี 2020 นะครับ เขาศึกษารวบรวมจากหลาย ๆ งานเลยได้ตัวอย่างมาประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับ เปรียบเทียบกันระหว่างทานกับไม่ทาน L-carnitine เนี่ยก็พบว่าการทาน L-carnitine เนี่ยลดน้ำหนักได้ดีกว่ากลุ่มควบคุมที่ไม่ได้ทานนะครับ แต่ผลของมันไม่ได้เยอะมาก ก็เฉลี่ยประมาณ 1.7 กิโลนะครับ คือเราลองไปเทียบเอาเองนะว่าผล 1.7 กิโลเนี่ยมันคุ้มเงินที่ไปซื้อมาทานหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เราสามารถได้รับ L-carnitine จากการทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์ หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เช่นนมนะครับแล้วก็การได้รับ L-carnitine จากผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์เนี่ยมันดูดซึมได้ดีกว่าพวกอาหารเสริมด้วยนะครับ